ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Steel Front วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่ล้ำหน้าที่สุด กับระบบขีปนาวุธ Trident II รุ่นปี 2026 ที่ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยแนวคิดแห่งยุคอนาคต เคลือบด้วยสีครีมมันวาวแบบกองทัพ โดดเด่นเหนือกาลเวลาในโชว์รูมหรูหราระดับโลก Trident II ในเวอร์ชันใหม่นี้มีลักษณะตัวเครื่องที่เพรียวลำตัวยาวขนาดใหญ่สัดส่วนสวยงามโดดเด่นราวกับหลอมรวมศาสตร์แห่งวิศวกรรม การออกแบบและพลังการทำลายไว้ในหนึ่งเดียว พื้นผิวภายนอกถูกขัดเงาและเคลือบด้วยสีครีมเงางาม สะท้อนแสงไฟจากโชว์รูมบนพื้นสีขาวที่เงาวาวในทุกองศา มองจากด้านหลังแบบใกล้ชิดจะเห็นช่องไอพ่นขนาดใหญ่สองช่องที่ได้รับการดัดแปลงให้ทันสมัย เรียบเนียนและแข็งแรงฐานล่างของตัวขีปนาวุธตั้งต่ำมากจนแทบสัมผัสพื้น สร้างภาพลักษณ์ขององค์การยึดเกาะแน่น หนักแน่นและมั่นคงอย่างถึงที่สุด บนลำตัวมีโลโก้ขนาดใหญ่ในเฉดสีเดียวกัน สะท้อนแสงอย่างสง่างามเส้นสายของกรอบภายนอกใช้ดีไซน์เหลี่ยมมุมที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ พร้อมทั้งเสริมกรอบป้องกันในจุดสำคัญ เส้นแนวด้านข้างและจุดเชื่อมต่อทั้งหมดได้รับการออกแบบให้ประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีจุดบกพร่องแม้แต่น้อย Trident II รุ่นปี 2026 นี้ถูกพัฒนาให้เป็นขีปนาวุธที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือดำน้ำ เรือรบและแพลตฟอร์มภาคพื้นดินใช้ระบบควบคุมการยิงแบบ integrate ที่เชื่อมต่อกับระบบเรดาร์และดาวเทียม เพื่อประสิทธิภาพการล็อกเป้าหมายที่แม่นยำในระดับเซนติเมตร อาวุธภายในตัวขีปนาวุธประกอบด้วยหัวรบนิวเคลียร์หลายลูกที่สามารถแยกเป้าหมายได้แบบอิสระ แต่ละลูกสามารถโปรแกรมเส้นทางแยกกันได้โดยไม่ต้องพึ่งการควบคุมจากภายนอก มีระบบนำวิถีภายในที่อิงจาก AI รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมฟีเจอร์ปรับเปลี่ยนเส้นทางหลบหลีกการสกัดได้ในแบบเรียลไทม์ ตัวถังขีปนาวุธผลิตจากโลหะผสมใหม่ที่มีความทนทานต่อแรงดันและความร้อนสูงสุดในระดับ 3,500 องศาเซลเซียส พร้อมโครงสร้างภายในที่ลดแรงสะท้อนการระเบิด ทำให้หัวรบสามารถคงรูปและเพิ่มประสิทธิภาพการเจาะเป้าหมายได้ดีกว่าทุกรุ่นก่อนหน้า บริเวณช่องไอพ่นหลังถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ปล่อยแรงขับได้แรงขึ้นแต่เงียบกว่าเดิม ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และเสียง การระบายความร้อนทำผ่านท่อระบายขนาดเล็กหอลายจุดที่ซ่อนอยู่รอบแนวท้ายลำ ทำให้มั่นใจได้ว่าระบบสามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย พื้นโชว์รูมที่ถูกจัดแสดงนั้นใช้วัสดุระดับสูงที่สะท้อนแสงไฟเลดสีขาวบริสุทธิ์สร้างเอฟเฟกต์เงาสะท้อนที่ทำให้ Trident II ดูราวกับลอยอยู่เหนือพื้นผิวเงางาม ราวกับผลงานศิลปะระดับโลกผสานกับการส่องไฟแบบ soft light ช่วยขับสีครีมให้ดูนุ่มลึกมีมิติแต่ยังคงสะท้อนพลังและความน่าเกรงขาม เสียงคำรามของระบบปล่อยถูกจำลองด้วยระบบเสียงรอบทิศทางในโชว์รูม เพื่อให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์อันหรูหรา Trident II ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับด้านยุทธศาสตร์แห่งชาติในยุคที่ภัยคุกคามสามารถมาได้จากทุกทิศทาง การควบคุมสามารถทำผ่านเครือข่ายข้อมูลที่ปลอดภัยระดับสูง พร้อมระบบป้องกันไซเบอร์ในตัวรองรับการสื่อสารแบบดาวเทียมและระบบเสริมกำลังซ้ำอัตโนมัติ ตัวขีปนาวุธสามารถตรวจเช็คสถานะตัวเองและรายงานกลับศูนย์ควบคุมได้แบบทันทีเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ในด้านการดีไซน์ภายนอกทีมออกแบบได้เลือกใช้แนวคิด Minimal Futurism โดยเน้นความเรียบหรูแต่ทันสมัย มีความเงางามในทุกจุดไม่ว่าจะมองจากมุมไหนลำตัว Trident II จะเปล่งประกายราวกับกระจกสะท้อนอนาคต แสงที่ตกกระทบจุดต่างๆ อย่างปลายจมูกขีปนาวุธรอยต่อของเกราะหรือแม้แต่ฐานปล่อยยิ่งเน้นให้เห็นความพิถีพิถันในการออกแบบที่ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่จุดเดียว Trident II ปี 2026 จึงถือเป็นผลงานแห่งความมุ่งมั่นในด้านเทคโนโลยี ความแม่นยำ และความสง่างามอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม Steel Front แล้วพบกันใหม่กับสุดยอดเทคโนโลยีการทหารจากทุกมุมโลก สวัสดีครับ ค่ะ